สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะฮะพบกับณัฐกันรายวันในครั้งนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ สิบเก้า นะครับกรกฎาคมนะฮะเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่นะครับสัปดาห์ที่ค่อนข้างจะบีบรัดนะครับชีวิตประจำวันของใครและหลายคนนะครับก็ลองปรับจูนรวมไปถึงเรื่องของระแวดระวังตัวเราและคนรอบข้างเราเป็นพิเศษนิดนึงนะฮะในวันนี้นะครับเรื่องของฤกษ์นะครับมันเป็นฤกษ์ที่เกี่ยวข้องกับการเริ่มต้นนะครับคุณจะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆคุณจะเริ่มต้นอะไรที่เราต้องการนะครับจริงๆแล้วมันก็อยู่จริงๆคาบเกี่ยวอยู่ในช่วงกลางคืนวันที่สิบแปดด้วยนะฮะเลยเที่ยงคืนวันที่สิบแปดไปแล้วแล้วก็จนถึงในช่วงวันที่สิบเก้านะครับใช่จะเริ่มต้นในเรื่องงานในเรื่องเงินในเรื่องของกิจกรรมในเรื่องของธุรกิจส่วนตัวในเรื่องของงานพิเศษอะไรก็ตามหรือว่าจะเริ่มต้นค้นคว้าหาข้อมูลอะไรก็ตามนะครับมันจะได้ล่วงรู้อะไรใหม่ๆดีๆนะครับแล้วก็บางทีอาจจะเริ่มต้นในเรื่องของการใส่เสื้อผ้าอาภรณ์ใหม่ๆด้วยก็ได้นะครับเริ่มต้นในการปลูกพืชผลผลิตผลทางการเกษตรนะครับเออจริงๆพูดถึงผลิตผลทางการเกษตรในช่วงนี้นี่เอ่อก็เรียกต้นฟ้าทลายโจรนะครับรู้สึกว่าจะแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับราคามันขึ้นไปแบบโอ้โหไกลมากแล้วนะผมเคยปลูกไว้ที่บ้านนะครับจริงๆตอนนี้ก็ปลูกอยู่นะฮะปลูกอยู่ใน ปลูกมานานแล้วนะฮะใส่กระถางไว้หลายต้นอยู่เนาะก็พอหลังๆก็นำมาใช้นำมาตามเวลานะครับตามระยะเวลาของเขานะครับมีระยะเวลาที่มันจะเก็บเกี่ยวได้นะไม่ใช่ว่าพอมันโตแล้วก็เอามาใช้กันตลอดเวลาจริงๆมันมีหลักการของเขานะฮะส่วนใดที่ใช้ใบใช้ดีที่สุดลองมาเป็นอะไรหนึ่งสองสามสี่นะครับจนเป็นต้นจะเป็นรากอะไรที่มันใช้ได้ใช้ไม่ได้ยุคปัจจุบันเขาเอามาทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็เอามาทำผสมยาเพราะฉะนั้นก็ลองดูดีๆละกันใครที่ทานนะครับเพราะว่าตอนนี้ทั้งใช้ได้ใช้ไม่ได้ตัวนี้เอามาต้นมาโอ้โหผสมกันมั่วหมดเลยเพราะฉะนั้นก็เลือกนิดนึงแล้วก็ปริมาณจะเป็นมากๆเลยฮะใครที่จะกินสมุนไพรนะครับดีไหมมันก็ดีในส่วนของเขานะฮะแต่ว่าปริมาณที่มากเกินนะครับต่อตัวเรารู้ว่าต่อใครที่ใช้นะครับจะเด็กจะผู้ใหญ่อันนี้จำเป็นนะครับเพราะว่าหลายๆอย่างมันมีมุมดีแล้วก็มุมไม่ดีของมันนะครับจะเป็นยาเคมีมันก็มีมุมดีกับมุมไม่ดีนะฮะถ้าปริมาณมันโอเวอร์โดสหรือว่ามันสูงกว่าปกติมันก็แรงถ้าสมุนไพรให้สัดส่วนมันพอดีกับร่างกายโอเคมันก็ดีกับเราแต่ถ้ามันเกินมันก็ลงไปที่ตับที่ไตอะไรไปนะครับโอเคนะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ใครที่มีที่ดินมีที่อะไรว่างๆแล้วปลูกอะไรปกติอยู่แล้วนะฮะปลูกผักปลูกอะไรแล้วขายไม่ค่อยได้แล้วปลูกฟ้าทะลายโจรกันเลยนะแต่ว่าศึกษาหาความรู้หน่อยนะครับผมว่าช่วงปี สองสาม ปีเนี้ยนะครับก็ยังจะเก็บเกี่ยวแล้วก็ขายได้แล้วก็หาตลาดดูดีๆนะครับแต่ว่าเน้นย้ำข้อหนึ่งคือคุณจะปลูกพืชเศรษฐกิจหรือจะปลูกพืชอะไรที่มันแรงเป็นยุคๆไปแบบนี้นะครับพยายามหาคุณภาพให้ดีที่สุดนะฮะอย่าสักแต่ว่าปลูกนะครับพยายามหาศักยภาพแล้วก็หาคุณภาพให้ดีไว้เนี่ยอย่างน้อยช่วงใดที่เขาใช้หรือว่ามันจะไม่ได้ใช้แต่ก็ยังมีบางส่วนที่เขาใช้ไอ้ แปลงที่มีคุณภาพเนี่ยเขาก็จะคิดถึงอยู่เสมอเพราะนั่นเองนะฮะฉะนั้นจะปลูกอะไรก็ได้แต่ขอให้มีคุณภาพรักกันนะครับมันมีตลาดรองรับในทุกพืชผลหรือผลิตผลทางการเกษตรของเขาอยู่เสมอนะครับถ้ายิ่งมีคุณภาพนี่มันจะขายได้ยาวๆนะฮะวันนี้นะครับเรื่องของเลขมงคลนะครับมีดังนี้ฮะมีเลขสองนะครับเลขสี่นะครับแล้วก็เลขแปดนะครับแล้วอีกเลขหนึ่งคือเลขศูนย์นะครับส่วนเลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกนะครับคือเลขหนึ่งนะครับเลขหนึ่งแล้วก็สีที่ถูกโฉลกนะครับมีดังนี้มีสีฟ้านะครับที่ใช้ได้สีชมพูนะครับแล้วก็สีม่วงนะครับและอีกสีหนึ่งคือสีน้ำตาลนั่นเองนะครับแล้วก็สีที่ไม่ค่อยใช้ในช่วงนี้คือสีแดงนั่นเองนะฮะในวันนี้นะครับมีเรื่องนัสตอรี่สั้นๆนิดนึงครับ พอดีไปค้นเจอหนังสือเล่มหนึ่งนะครับเขาพูดถึงนะครับให้ดู หนังสือเก่านะฮะผมจะเก็บหนังสือเก่าไว้เยอะเลยนี่หนังสือโบราณเลยนะครับเขาเรียกว่าหนังสือ ยี่สิบห้า พุทธพุทธศตวรรษก็คือ ตอนที่เขาทำนะครับพระนะครับใครที่อยู่ในวงการจะรู้ว่าพระ ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษนี่ค่อนข้างจะนิยมแล้วก็มีพระเกจิเก่งๆเยอะเลยนะครับที่มาปลุกเสกนะฮะไม่ได้อะไรหรอกครับบางทีมันมีเรื่องราวต่างๆในหนังสือเก่าๆเนี่ยเยอะมากเลยที่ห่างหายแล้วก็บางทียุคปัจจุบันจะหาในอินเทอร์เน็ตก็ไม่มีหาในหนังสือในตลาดหนังสือทั่วไปมันก็ไม่มีนะครับเพราะว่ามันเป็น เหมือนกับห่างหายแล้วก็มันหมดหมดยุคไปแล้วนะครับมันมีเรื่องของบัวสามเหล่านะครับบัวสามเหล่าแต่ก่อนนี่วัวสามเหล่านะยุคปัจจุบันเรารู้ว่าบัวสี่เหล่านะครับ แต่ยุคสมัยก่อนก็บัวสามเหล่าเขาพูดถึงนะครับว่ามันจะเกี่ยวพันกับพระปางลำพึงนะครับพระปางลำพึงก็พระที่แบบจับหน้าอกนะครับจับหน้าอกนะประมาณนี้นะครับจับหน้าอกก็เป็นพระประจำวันศุกร์นะครับจริงๆมีที่มาสั้นๆคือเวลาที่องค์พระเจ้านะครับท่าน ก็เรียกว่าบรรลุแล้วนะครับตรัสรู้แล้วแล้วก็มายืนมองต้นไม้แล้วก็ปางลำพึงก็ จับหน้าอกอยู่นะครับว่ารู้สึกได้ว่าธรรมะของพุทธองค์นี่โอ้โหลึกลึกมากนะฮะฉะนั้นถ้าจะไปอธิบายให้คนทั่วๆไปฟังนี่โอ้โหไม่รู้เรื่องแน่ให้นักปราชญ์ฟังนะครับบางเรื่องยังอธิบายได้ยากเลยมันอยู่ในหัวแต่ว่ามันไม่สามารถกลั่นกรองมาเป็นคำพูดได้อะไรเงี้ยนะครับก็เลย รู้สึกโอ้หรือว่าจะปลีกวิเวกพอละรู้คนเดียวส่วนตนดีกว่านะฮะแล้วเผอิญทางพระพรหมนะครับสหบดีพรหมท่านมาแล้วก็ระลึกแล้วก็ได้ได้ยินนะครับก็เลยพูดบอกว่าอย่ากระนั้นเลยอย่าปลีกวิเวกเลยรู้ธรรมะก็อยากให้สอนนะครับบอกว่าสมัยบัวมีสามเหล่าเหล่าที่อยู่ในน้ำเหล่าที่กำลังปิ่มปิ่มน้ำและเหล่าที่พ้นน้ำไปแล้วนะครับเขาก็มีหลากหลายปัญญาฉะนั้นก็ ธรรมะบางอย่างก็สามารถสอนคนที่ เลยพ้นน้ำไปแล้วธรรมะบางเรื่องก็สอนคนที่ปริ่มน้ำหรือธรรมะบางเรื่องก็สอนได้แค่คน ที่อยู่ในน้ำนะครับแต่ยุคปัจจุบันมันมีวัวนะครับสี่เหล่าคือใต้ตมด้วยนะและยุคล่าสุดก็กลายเป็นแบบอยู่อยู่ในเต่าถุยก็คือเรียกว่ายังเป็นเมล็ดอยู่เลยนะฮะแล้วก็ถูกคอนกรีต หรือว่าปูนหรือหินทับอยู่ข้างล่างอีกยากที่จะขึ้นมาอะไรประมาณนี้นะครับฉะนั้นพระพุทธเจ้าก็เลยอ๋อโอเคก็ตามนั้นละกันเนาะก็ สอนได้เท่าที่สอนนะครับเท่าที่ปัญญาของแต่ละคนนะครับจะรับรู้นะครับเพราะฉะนั้นมันก็เป็นสิ่งที่เตือนใจแล้วอย่างว่าบางทีเราก็เหนื่อยท้อล้าเหมือนกันที่จะอธิบายอะไรบางอย่างให้กับใครนะครับจริงๆมันก็ไม่ต้องอธิบายเลยเอาจริงๆเลยนะคือเราก็นึกถึงบัวนะครับจะสามหรือจะสี่หรือจะห้าเหล่าก็ตามบางทีเราอาจจะอยากอธิบายเรื่องที่เราเข้าใจที่สุดนะครับในตอนนี้ว่าทำไมไม่เข้าใจในสิ่งนี้ล่ะมันเป็นแบบนี้เลยนะแต่บางทีคนฟังเขาก็ยังไม่ถึงระดับนะครับจะเป็นปัญญาทางโลกปัญญาทางธรรม มันก็เหมือนกับคนที่อยู่ในมหาวิทยาลัยแล้วไปสอนเด็กประถมหรือสอนอนุบาลในเรื่องของ integrate ในเรื่องของแคลคูลัสในเรื่องของ differential หรือ differentiate อะไรก็ตามนะครับงงนะฮะถูกไหมเพราะฉะนั้นก็อย่าให้แต่ละคนนะครับอย่าท้อแล้วก็อย่าเครียดถ้าสมมติว่าเราอธิบายอะไรหลายๆอย่างให้กับใครบางคนแล้วทำไมเขายังไม่เข้าใจเลยมันเรื่องมันโคตรง่ายเลยอะนะฮะแต่เขาก็ยังไม่เข้าใจยังไงก็ไม่เข้าใจเขาก็ยังยืนกรานว่าอะไรก็ไม่รู้ integrate อะไรก็ไม่รู้ differentiate หรือว่าอะไรก็ไม่รู้เรื่องต่างๆที่เราอธิบายนะครับก็ยังมองในมุมของเขานะว่าหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองเจ๋งสุดแล้วประมาณนี้นะครับฉะนั้นก็บอกเลยครับว่าแต่ละเรื่องมันมีปัญญาของแต่ละคนนะครับฉะนั้นก็อย่าให้เครียดไปเลยนะครับก็ให้รู้อ๋อโอเคมันก็เป็นบัวแต่ละเหล่าแต่เราไม่ได้ไปดูถูกเขาว่าไม่ได้แบบไปบูลลี่เขานะแต่ว่าให้รู้ว่าเออบางทีบางเรื่องเขายังไม่ถึงเวลาที่เขาจะรับรู้แล้วก็โอเคให้อภัยแล้วก็เมตตาเขาไปเถิดวันหนึ่งเดี๋ยวเขาก็ถึงจุดหรือระดับที่เขาเข้าใจในเรื่องต่างๆนั่นเองนะครับนี่คือเรื่องราวที่อยากจะฝากไว้นะครับเพราะยุคปัจจุบันคนพยายามจะอธิบายในสิ่งที่ตัวเองรู้แล้วก็อยากให้คนที่ฟังหรือบางทีอาจจะเป็นคนใกล้ชิดเราหรือคนที่ไม่ใกล้ชิดก็ได้ให้เข้าใจในสิ่งที่เราเข้าใจประมาณนี้นะครับแล้วก็เครียดที่เขาไม่เข้าใจทำไมไม่เข้าใจประมาณนี้นะฮะเรื่องง่ายมากเรื่องแบบโอ้โหเบสิกเลยเรื่องของ common sense เลยอะไรก็ตามนะครับมันก็มันยังไม่เข้าใจนะครับฉะนั้นก็เมตตาก็เถิดวันนึงยังไงเดี๋ยวเขาก็ถึงจุดที่เข้าใจเขาก็จะมาอ๋อจำได้แล้ววันนั้นที่เราเคยคุยกับเราแล้วอ๋อเราอธิบายแบบนี้นี่เองอะไรประมาณนี้นะครับเนาะโอเคอย่าไปเครียดเลยฮะยุคนี้มีเรื่องอะไรเครียดเยอะแล้วนะครับใครที่ไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรครับยิ้มแย้มแจ่มใสคุยกับเขาตามปกตินะฮะแล้วก็ เรื่องนั้นก็เอาไว้ก่อนก็ได้นะครับแล้วก็ไปคุยเรื่องที่เราเข้าใจในทางโลกทางธรรมที่ฐานของปัญญานะครับในเรื่องทางโลกทางธรรมเท่ากันหรือว่าใกล้เคียงกันมันจะสนุกกว่าแล้วมันก็จะเข้าใจแล้วมันก็จะเป็นมิตรต่อกันและกันมากกว่านะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูสิบสองราศีดีกว่าครับชาวราศีเมษพฤษภแล้วก็เมถุนนะครับในวันจันทร์นี้นะครับเรียกว่าต้นสัปดาห์นะครับจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับคนราศีเมษก่อนเลยครับมีดาวถึงสามดวงอยู่ในภพพันธุของคนราศีเมษนะฮะแล้วก็เจ้าเรือนพันธุไปอยู่ในมรณะนะครับมันตีความนะครับได้ว่าวันนี้นะฮะวันนี้มันยุ่งๆนะครับเพราะว่าดาวแต่ละดวงนี่ก็วุ่นวายพอสมควรเลยคือมันบางทีมันก็ไม่ค่อยถูกกันนะฮะฉะนั้นแสดงว่าวันนี้ดูวุ่นวายอย่างแรกนะครับข้อที่สองคือมีการปรับเปลี่ยนแผนงานอะไรหลากหลายอย่างข้อสามช่วงนี้อาจจะได้ยินได้ฟังนะครับคน ญาติพี่น้องหรือว่าคนรู้จักเรานะครับอาจจะเป็นคนในบ้านหรือในครอบครัวด้วยนะครับป่วยไข้ไม่สบายเพราะฉะนั้นต้องดูแลคนใกล้ชิดเราด้วยนะครับไม่ใช่แค่ว่าคนนะบางครั้งอาจจะเป็นสัตว์เลี้ยงของเรานะครับหรือข้าวของเครื่องใช้ของเราก็ยังได้แสดงว่าวันนี้หนึ่งต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพร่างกายตัวเราแล้วก็คนใกล้ชิดเรานะครับแล้วก็สองถ้าคุณต้องออกไปข้างนอกบ้านต้องเตรียมแบบรัดกุมเป็นพิเศษข้อสามมีการปรับเปลี่ยนแผนงานสิ่งต่างๆอาจจะมีแบบเปลี่ยนนะฮะหรือชะลอเบรกงานบางอย่างเพื่อที่จะไปทำอย่างอื่นหรือหาอย่างอื่นทำนะฮะอีกอย่างหนึ่งนะครับมันเป็นเรียกว่าอะไรที่แบบปุบปับฉับพลันแสดงว่า อาจจะมีแผนการแผนงานหรือว่ามีข่าวอะไรที่แบบปุบปับฉับพลันเกิดเข้ามาในช่วงนี้เพราะว่าเรียกเจ้าเรือนภพนะครับเรื่องของมรณะนะครับมาอยู่ในภพพันธุด้วยนั่นแสดงว่าในระยะนี้ในวันนี้ด้วยนะครับ สิ่งที่ระวังที่สุดคือหนึ่งเรื่องของงานนะครับมีการปรับเปลี่ยนหรือเปลี่ยนระบบหรือว่าพยายามมีสมาธิดีๆอาจจะมีหลุดตกหล่นผิดพลาดข้อสองสุขภาพร่างกายคนในครอบครัวข้อสามเป็นเรื่องการหลงลืมกระจุกกระจิกเล็กน้อยข้อสี่ช่วงนี้บอกแล้วครับผมจะย้ำทุกวันพยายามอาจจะเหนื่อยๆยุ่งๆวุ่นๆพอสมควรถือว่ายังอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องหรือถ้าใครไม่เหนื่อยก็จงเหนื่อยซะนะฮะคืออาจจะออกกำลังกายก็ได้นะครับเอาให้เต็มที่เลยนะให้แบบเหงื่อแตกบานกระจายเลยให้ มันต้องเหนื่อยนะครับแล้วมันจะดีขึ้นแต่ถ้าไม่เหนื่อยเดี๋ยวมันจะ ส่ง โจทย์นะครับหรือว่าปัญหาหนักๆให้เราเหนื่อยแทนอันนี้เราไม่เราควบคุมไม่ได้นี่ไม่ไม่ค่อยโอเคละแล้วก็การเงินนะครับจะมีการปรับเปลี่ยนแผนงานในการหาเงินบางอย่างอาจจะต้องหาผลประโยชน์อะไรใหม่ๆหรือว่าเส้นทางการเงินใหม่ๆแล้วก็ เรียกว่ามีคนนะครับอาจจะขอหยิบขอยืมหรือว่าต้องโอนเงินทำอะไรเกี่ยวกับธุรกรรมการเงินในวันนี้นะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วเงินงานนะครับโอเคนะผมว่าไม่ค่อยมีอะไรที่เรา แก้ไม่ได้แต่ว่ามันมีอะไรที่เซอร์ไพรส์หรือประหลาดใจในวันนี้ส่วนเรื่องความรักคนโสดนะครับในช่วงวันนี้ เป็นวันที่มีความใกล้ชิดนะครับหรือว่ามีอะไรใหม่ๆหรือมีความคืบหน้ากับคนที่คุณเริ่มเริ่มคุยด้วยหรือถ้าใครที่แบบโสดสนิทเลยวันนี้ต้องระมัดระวังถ้ามีใครเข้ามาในช่วงนี้ ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับส่วนคนที่มีคู่มีแฟนหรือมีคนที่ตัวเองรักนะฮะ วันนี้ก็เป็นวันที่ดีนะครับในการที่จะคุยพบเจอ หรือว่า อาจจะใช้เขาทำอะไรให้นะครับหรือวานให้ทำอะไรให้ก็ได้หรือว่าอาจจะเป็นการปรึกษาหารือในมุมต่างๆนะครับก็ถือว่าเกื้อกูลกันนะครับสิ่งต้องระมัดระวังคือเรื่องเจ็บเนื้อเจ็บตัวส่วนตัวเองนะฮะแล้วก็สุขภาพร่างกายของตัวเราด้วยครับโดยรวมวันนี้มีเซอร์ไพรส์เรื่องงานแล้วก็อาจจะการปรับเปลี่ยนเรื่องเงินมากกว่านะครับโอเคต่อมาชาวราศีพฤษภนะครับ คนราศีพฤษภในช่วงวันนี้พื้นดวงนะฮะมันเป็นเรื่องการเดินทางระยะสั้นๆหรือว่าอาจจะเป็นการปรับเปลี่ยนแผนการเดินทางก็ได้นะครับเพราะว่าเส้นทางของการเดินทางเส้นทางของการเข้า สังคมแล้วก็เส้นทางของการ หาผลประโยชน์ในมุมต่างๆนะครับวันนี้มันมีการปรับแผนนะฮะ เนื่องจากมีเขาเรียกว่าคู่ดาวอุบัติเหตุอุบัติภัยอยู่ในจุดที่เกี่ยวข้องกับแผนการแผนงานหรือว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางอะไรก็ตามนะฮะมันแสดงว่าถ้าแปลหรือกรองแล้วนะฮะที่ฟังแล้วเข้าใจคือหนึ่งมีการเปลี่ยนแผนการทำงานข้อสอง อาจจะเรื่องของรวมถึงการเปลี่ยนแผนการเดินทางด้วยข้อสามนะครับระวังเรื่องอุบัติเหตุหรือว่าเสียเงินเกี่ยวเรื่องรถนะครับแล้วก็มีคนที่เรารู้จักคนที่อาจจะค่อนข้างใกล้ชิดระดับหนึ่งนะฮะป่วยไข้ไม่สบายเข้าโรงพยาบาลนะครับยุคนี้เข้าโรงพยาบาลนี่ มันเหลือไม่กี่โรคแล้วเนาะเพราะฉะนั้นก็ดูแลตัวเราเองและคนใกล้ชิดเราด้วยนะฮะแล้วก็ข้อต่อมาคือเรื่องของการคุยผลประโยชน์เรื่องของเงินทองนะครับ วันนี้ยังเป็นวันที่ยังคุยผลประโยชน์เรื่องเงินทองได้อยู่นะฮะก็พยายาม รักษาผลประโยชน์ตัวเราและคนในครอบครัวเราเป็นหลักนะครับหรือในบริษัทเป็นหลักนะครับแล้วก็ข้อต่อมาถ้าหารายได้พิเศษได้ก็เตรียมเตรียมนะครับหาหรือว่ามีแผนสำรองเอาไว้ยามฉุกเฉินด้วยนะครับ ข้อต่อมาดวงเรื่องของคนถ้าต้องทำงานนะฮะไม่แน่ใจว่าเขา เราอยู่ในสถานะของการทำงานแบบไหนนะครับเพราะว่าในยุคนี้นะครับบางจังหวัดก็ปิดบางจังหวัดก็ไม่ปิดบางท่านก็อยู่ต่างประเทศอะไรก็ตามนะครับแต่โดยรวมแล้ววันนี้นะครับ ต้องระวังคนใส่ร้ายใส่ความหรือต้องระวังคนเข้าใจผิดหรือต้องระวังเอกสารตกหล่นผิดพลาดหรือก็ต้องระวังเรื่องของผู้ใหญ่หรือหัวหน้าอาจจะโยนงานที่เราไม่ค่อยอยากทำมาให้นะครับมันก็เลยวุ่นๆหน่อยนะฉะนั้นก็ ดูแลตัวเองนิดนึงนะครับในช่วงวันนี้ในเรื่องของงานแล้วก็ในเรื่องของคนที่ประสานงานด้วยดูเขาจะงงงมึนๆอะไรบางอย่างแล้วก็เรื่องของความรักนะครับคนโสดในวันนี้ มุมดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของ ความใกล้ชิดเพิ่มมากขึ้นนะฮะ คุยอะไรกับใครในช่วงนี้มันมีความใกล้ชิดสนิทหรือว่าเป็นห่วงเป็นใยนะครับต่อกันและกันเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วอาจจะมีคนก็แบบเข้ามาหยอดหยอดอะไรบ้างก็โอเคนะผมก็ไม่ค่อย น่าซีเรียสเท่าไหร่นักนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนะครับเขาก็ไปไม่ใช่เราไม่ใช่เดี๋ยวก็สนิทนะเดี๋ยวเขาก็ไปใครที่เข้ามาใหม่ๆตอนนี้นะแล้วก็คนที่มีคู่มีแฟนนะครับในช่วงนี้มันเป็นช่วงของการช่วยกันและกันในมุมของเงินทองมุมของแผนการใช้ชีวิตทั่วไปแล้วก็ต้องระวังแฟนหรือว่าคนที่เรารักใกล้ชิดป่วยไข้ไม่สบาย รวมไปถึงนะครับในช่วงนี้คนที่เรารักนะครับก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของงานเรื่องของค่าใช้จ่ายเรื่องการเงินอะไรต่างๆในช่วงนี้ก็พยายามช่วยเหลือกันและกันให้ดีๆนะครับแล้วก็เรื่องของสุขภาพร่างกายส่วนตัวต้องระวังเป็นหวัดนะครับไอจามหรือว่าเจ็บเนื้อเจ็บตัวนะครับโอเคต่อมาชาวราศีเมถุนนะฮะในช่วงวันนี้พื้นดวงนะครับ เป็นดวงของการคิดไอเดียต่างๆจะสำเร็จแล้วก็ไวแล้วก็ทำอะไรมีความคืบหน้าที่ดีขึ้นการติดต่อการเจรจามี หวังผลได้นะครับแต่ว่าเรื่องของการเงินต้องระมัดระวัง จะมีเงินเข้าพิเศษพิเศษหรือช่องทางใหม่ๆแปลกๆใหม่ๆนะครับลองดูในสัปดาห์นี้คุณมีช่องทางการทำเงินใหม่ๆหรือว่าเส้นทางใดก็รีบคว้าไว้นะครับถ้ามีโอกาสจะไม่นะฮะจากนี้ไปคนราศีเมถุนมีโอกาสรีบคว้าไว้ก่อน ไม่ต้องแบบดูเชิงดูฟอร์มนะครับโดยเฉพาะถ้าใครที่แบบอยากหารายได้พิเศษแล้วมันมีเข้ามานะครับ บางทีเราจะไม่ถนัดหรือว่า ชอบไม่ชอบไม่รู้แหละนะครับแต่ว่าถ้ายังไม่รวยนะครับคุณทำไปก่อนนะเพราะว่าพื้นดวงมันยังต้องใช้เงินหมุนหนักขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะครึ่งปีหลังยังหนักหน่วงอยู่นะฮะในเรื่องการหมุนเงินนะครับแต่ว่าถ้ามีรายได้พิเศษมันก็ทำให้เราเบาบางขึ้นได้รวมไปถึงการติดต่อการเจรจาวันนี้โอกาสประสบความสำเร็จมีสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับระวังของหาย กระเป๋าสตางค์หายหรือเงินหายใช้เงินเยอะนะฮะบางทีเขาว่ากระเป๋าสตางค์หายนี่บางทีมันไม่ได้หายกันได้ทุกคนเนาะแต่ว่าใช้เงินเยอะแบบผิดปกติอันนี้มันเป็นได้แทบทุกคนฉะนั้นวันนี้ดวงวันสองวันนี้นะดวงเรียกว่าซื้อของหรือว่ามีเหตุให้ต้องใช้หรือว่ามีปัจจัยอื่นเข้ามาทำให้เราแบบต้องใช้แบบปุบปับฉับพลันอะไรประมาณนี้นะครับก็ save เรื่องของเงินทองเอาไว้ด้วยแล้วก็ซื้อของอะไรช่วงนี้อาจจะได้ของที่มีตำหนิเราก็จะได้เตรียมความพร้อมไว้ด้วยครับรวมไปถึงเรื่องของ สุขภาพร่างกายเนาะ วันนี้ฮะต้องระวังเรื่องของบาดเจ็บเจ็บเนื้อเจ็บตัวเล็กๆน้อยๆลื่นสะดุดหกล้มเจอของมีคมนะฮะแล้วก็เมื่ออย่างสักครู่นี้ที่บอกของหายนะครับบางทีมันเป็นเรื่องของของส่วนตัวของใช้พังด้วยก็ได้มันก็เลยต้องซื้อใหม่นะฮะเออว่าช่วงนี้ต้องเหมือนกันรายจ่ายมันเข้ามารัวๆนะฮะแต่ว่ายังดีตรงที่มันยังมีคน support หรือว่าจะมีคนในครอบครัวที่พอจะช่วยเหลือได้บ้างนะครับมันจะมีทางใดทางหนึ่งที่ทำให้เงินเรานะครับพอที่จะมีทางออกแล้วกันเพราะฉะนั้นมันก็รอดพ้นวิกฤตได้รวมถึงเรื่องของการงานด้วยนะครับแล้วก็ สิ่งที่ต้องระวังคือร่างกายมากกว่านะฮะโอเคต่อมานะครับชาวราศีอ๋อนิดนึงนะครับต้องฝากไว้ว่าคนราศีเมถุนนะครับในช่วงนี้ สุขภาพร่างกายอย่างคือระวังร้อนในครับมันมีดวงเป็นปากเป็นแผลนะฮะแล้วก็ร่างกายเป็นแผลช่วงนี้เป็นแผลนี่น่ากลัวเนาะเพราะว่าเหมือนกับเปิดรับเชื้อโรคที่ล่องลอยอยู่ภายนอกได้ฉะนั้นก็ช่วงนี้ต้อง save save ร่างกายนิดนึงแล้วกันนะครับแล้วก็คราวนี้เรื่องของบทสรุปนะครับคนราศีเมษนะครับวันนี้จะทำอะไรรีบๆทำแต่ว่ามันจะมีการปรับเปลี่ยนแผนการแผนงานทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องการเงินหรือว่าการเดินทางก็เตรียมความพร้อมไว้นิดนึงนะครับพยายามยืดหยุ่นนะครับอะไรเกิดก็ได้พยายามนึกถึงแบบนี้มันอาจจะเกิดในสิ่งที่เราพอใจหรือไม่พอใจก็ได้เกิดในสิ่งที่เราคาดการหรือไม่คาดการก็ได้แล้วคุณจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขแล้วก็หาวิธี แก้ปัญหาได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าช่วงนี้มันจะเกิดสิ่งนี้นะครับแล้วก็เสน่ห์ของราศีนะครับเมษนะฮะในช่วงวันนี้นะครับจะอยู่ที่เรียกว่าหน้าตานะครับยังเป็นอยู่ที่หน้าตาอยู่พยายามหน้าตา ดูละอ่อนก็ได้นะหรือว่าบางคนอาจจะหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสก็ได้บางทีหน้าตาดูเด็กก็ได้เนาะมันก็ถ้าเป็นผู้หญิงจะง่ายนิดนึงฮะจะแต่งตัวหรือว่าหน้าตาให้ดูเด็กมันก็เรียกว่าดึงดูดโชคลาภแล้วก็ ความเมตตาของคนได้นะครับแล้วก็ต่อมาคนเกิดในราศีพฤษภนะครับวันนี้แต่งตัวให้แบบแนว ย้อนสมัยร่วมสมัยหน่อยดูดูเฉยๆหน่อยหรือว่าดู สบายๆก็ได้นะฮะแล้วแต่ว่าเราคิดนะคุณไม่ต้องแบบโอ้โหแบบ สมัยยุคหกสิบ เจ็ดสิบไปไม่ต้องขนาดนั้นนะฮะแหมบางทีมันหายากเพราะฉะนั้นให้ดูแบบสบายๆบางคนบอกดูเฉยๆจังดูเออมีแนวสไตล์ของตัวเองประมาณนี้นะครับคือวันนี้ประมาณว่ารีแลกซ์ลำลองแล้วก็ดูเรียบๆประมาณนี้กันนะแล้วก็เรื่องของการทำงานนะครับในช่วงวันนี้เอ่อมันมีดวงที่เกี่ยวกับการเดินทางระยะสั้นหรือการปรับเปลี่ยนแผนการเดินทางนะฮะแล้วก็มีโอกาสที่จะคุยเรื่องผลประโยชน์สำเร็จเพราะฉะนั้นช่วงนี้คุยเรื่องผลประโยชน์หรือวางแผนเรื่องผลประโยชน์มีเรื่องดีๆเข้ามานะครับต่อมาชาวราศีเมถุนในช่วงนี้พื้นดวง มันมีดวงนะครับเรียกเสน่ห์ของราศีเมถุนที่จะทำให้คน รักใครเมตตามีโชคลาภแล้วแต่ว่าเราจะประมาณไหนนะครับแล้วทีนี้มันจะอยู่ที่ดวงตานะครับแต่ว่านะดวงตาเป็นหน้าต่างของโชคลาภฉะนั้นใครที่ดวงตาอ่อนละทวยหมดแรงหมดพลังโชคลาภมันก็จะหมดพลังวิ่งมาไม่ถึงเรานะครับฉะนั้นช่วงนี้คุณจะคุยงานคุณจะไปไหนทำอะไรนะครับลองสำรวจดวงตาเราก่อนซิว่าสวยงามไหมนะครับมีพลังหรือเปล่ามีความหวังหรือเปล่ามีความเข้มแข็งหรือเปล่านะครับบางทีมันต้องฝืนๆบ้างนะถ้ามันจะดึงดูดอะไรบางอย่างมามันก็ต้องฝืนนิดหนึ่งนะครับลองดูเนาะแล้วก็ถ้าใครที่แบบตาเจ็บตาอักเสบหาแว่นใส่นะครับมันจะได้ปิดบัง เรื่องของดวงตาได้บ้างนะฮะแล้วก็โอเคเนาะแล้วก็เรื่องของงานวันนี้มันเป็นช่วงของการคุยเรื่องผลประโยชน์ได้แล้วก็ต้องระมัดระวังเรื่องของบางอย่างที่มันแตกหักร้าวรั่วซึมพังแล้วก็คนในครอบครัวเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายนะฮะโอเคนะครับจบคำพยากรณ์แต่มีนะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะฮะเรามาเจอกันทุกวันแล้วก็ใครที่มีคำถามอะไรที่อยากให้ผมพูดหรือทำคลิปออกมาก็เขียนมาในข้างล่างที่คอมเมนต์ได้นะครับจะพยายามตอบให้ไวๆเนาะโอเคนะฮะลาไปก่อนโชคดีมีความสุขมีกำลังใจไว้นะครับในช่วงอย่างนี้ไปเตรียมแรงกระแทกบางอย่างที่จะเกิดขึ้นตั้งแต่สัปดาห์นี้เป็นต้นไปด้วยนะครับแต่เชื่อว่าคนราศีเมษสนุกกับชีวิตเพิ่มมากขึ้นแน่นอนลาไปก่อนคืนนี้ขอให้นอนหลับฝันดีพรุ่งนี้เช้าแล้วก็ตลอดทั้งวันให้เป็นวันที่ดีของเรานะครับเป็นกำลังใจครับสวัสดีครับ